สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พบกับ Teacher ออนนะคะ ในวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้ Teacher จะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของบ้านค่ะ เดี๋ยว Teacher มีเพลงมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน แต่ว่าฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
โอเคค่ะ เด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักส่วนประกอบของบ้านกันนะคะ 1. บ้านจะต้องมีหลังคาค่ะ หลังคาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลังคาจะอยู่ด้านบนสุดของบ้านเลยนะคะ ต่อไปบ้านจะต้องมีประตูค่ะ ประตูมีไว้เปิดปิดเวลาเข้าออกในบ้านนะคะ บ้านนอกจากมีหลังคามีประตูต้องมีอะไรอีกคะลูก บ้านจะต้องมีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างเอาไว้เปิดรับอากาศ เปิดรับลมค่ะ และนอกจากมีหน้าต่างต้องมีพื้นนะคะ มีพื้นเอาไว้เดินเอาไว้เหยียบนะคะลูก และต่อไป ส่วนประกอบของบ้านจะต้องมี กำแพงค่ะ โอเค เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของบ้านกันแล้ว ต่อไปที่ชะออนจะพาไปวาดรูปบ้านของเรานะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอนะคะ เดี๋ยวไปวาดตามที่ชะออนกันนะคะ Let's go เด็กๆก็เตรียมกระดาษนะคะ เราจะวาด เป็นหลังคาบ้านก่อนนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ นี่ ต่อเติมด้วยค่ะ หลังคาบ้านเสร็จแล้วเราก็จะวาดตัวบ้านนะคะ ขีดลงมาเลยค่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นประตูนะคะ ขีดขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ ประตูก็จะมีลูกบิดด้วยนะคะ ประตูเสร็จแล้วก็ตามด้วยหน้าต่างค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขีดค่ะ โอเค เราจะทำหลังคาบ้านก่อนนะคะ ทำเป็นโค้งๆ ค่อยๆทำนะคะ โอเคค่ะ หลังคาบ้านเสร็จแล้ว teacher ก็จะวาดเป็นหญ้าข้างๆบ้านนะคะ ก็จะมีดอกไม้ นี่ดอกไม้ของ teacher ออนค่ะ teacher วาด2ดอกนะคะ เสร็จแล้ว teacher จะวาดเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ลำต้นค่ะ แล้วก็มีใบนะคะโอเคค่ะ เสร็จแล้ว teacher ก็จะวาดเป็นพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ teacher ก็จะทำหน้าพระอาทิตย์ให้ด้วยค่ะ โอเค เสร็จแล้ว teacher ออนจะวาดเป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆก้อนที่1ค่ะ แล้วก็ก้อนที่2นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราต้องระบายสีด้วยนะคะ เด็กวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีและส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ เดี๋ยว teacher จะทบทวนเรื่องส่วนประกอบของบ้านอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆช่วยชออนตอบด้วยนะคะว่าส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีหลังคาค่ะ มีอะไรอีกคะ มีประตูค่ะ และมีอะไรอีก มีหน้าต่างนะคะ มีอะไรอีกคะ เอาไว้เดิน เอาไว้เหยียบ มีพื้นค่ะ และสุดท้ายต้องมีกำแพงค่ะ Very good เก่งมากเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกับ teacher ออนในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย